พี่จน หลังจากที่ได้คุยกับท่านอธิบดีเมื่อสักครู่อัปเดตนะครับเป็น
ก่อนอื่นผมต้องนำเรียนนะครับหลังจากที่ออกรายการโหนกระแสเมื่อกี้ ได้มีการโฟนอินจากท่านอธิบดีนะครับผมต้องกราบขอบคุณไปยังท่านที่มีโอกาสได้พูดคุยได้เจรจากัน เมื่อเช้ามันอีกบทบาทหนึ่ง มันเป็นบทบาทของการปกป้อง เกียรติภูมิศักดิ์ศรีที่ทำมาหากิน ที่ผมถูกรังแก ที่ผมถูกกระทำมันไม่ใช่การต่อสู้ด้วยอาวุธเมื่อเช้ามันเป็นการต่อสู้ด้วยการที่ผมจะต้องปกปัก รักษาไว้ซึ่งเกียรติของผมทางวาจา สิ่งไหนที่ผมจะปกป้องตัวเองได้ผมก็ต้องตอบโต้ไปด้วยถ้อยคำที่รุนแรง แต่ หลังจากที่ได้พูดคุย โดยมีเวทีโหนกระแส ได้พูดคุยกับ ได้ฟัง ในบริบทของตัวท่าน ก็อย่างที่บอกครับ สิ่งที่ผม มานำมาวันนี้ ผมหอบเอาความหวังของชาวบ้านที่เขาอยากได้เอกสารสิทธิ์อยากได้มีที่ทำกิน มีเอกสารที่สามารถกู้ยื่นธนาคารกู้แบงก์กู้อะไรได้ ผมไม่ได้ว่ามาปกป้องด้วยตัวเอาตัวเองรอดแต่เพียงคนเดียว ผมยังมีกิจการธุรกิจที่ผมจะไปหากินต่อของผมได้ ผิด ผมแพ้ผมก็ต้องยอมแพ้ และไม่ได้คิดว่าจะทำตัวเป็นแบบอย่างไม่ดีในสังคมในด้านตัวบทกฎหมาย เราเป็นผู้ถือกฎหมายมาเคยเป็นผู้ถือกฎหมายมา ก็คงจะเป็นตัวอย่างที่ดี แต่สิ่งสำคัญคนที่มีกฎหมายในมือเช่นกันกับผมมาก่อน ปัจจุบันที่เขามีกฎหมายก็ควรที่ใช้กฎหมายให้ถูกต้อง ใช้กฎหมายให้เท่าเทียม อย่าเหลื่อมล้ำทางด้านกฎหมาย ไม่ใช่ว่าจะรังแกผมแต่ตัวคนเดียว วันนี้ได้คุยกับทางอธิบดีกรม พัฒนาสังคมและสวัสดิการ หาก ผมสามารถ จับมือกับท่านหาทางออกที่ดีให้กับชาวบ้านได้ เรามาช่วยกัน เพื่อทำให้สังคมมันอยู่เย็นเป็นสุข ทำให้สังคมสวยงาม ตัวผมหรือว่าชาวบ้านอาจไม่รู้ข้อเท็จจริงในตัวบทกฎหมายที่มันมีมานาน การชี้แจงประชาสัมพันธ์ ก็ต้องมาทำความเข้าใจซึ่งกันหรือจะให้ผมเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนชาวบ้านประชาสัมพันธ์เป็นคนทั่วประเทศผมก็พร้อมยินดี ถามว่าที่ผ่านมา ผมก็สำคัญถูกต้อง ในสิ่งที่ผมทำว่าผมทำถูก 1,000,000% เพราะพยานในการซื้อขายที่ดินผม ก็คือกำนันและผู้ใหญ่บ้านเซ็นรองรับตามที่ผมชี้แจงในรายการด้วยเอกสารซื้อขาย หากผมผิดผมไม่ซื้ออยู่แล้ว นักกฎหมายหลายคนที่ออกข่าวนะเวลานี้ใช่ผมเห็นด้วยที่ท่านอ้างในนค1นค3หรือการได้มาซึ่งการจะซื้อขายที่ดินของคนนิคมสร้างตนเองนั้นจะต้อง นู่นนี่นั่นนั่นคือตัวระเบียบของ หน่วยงานของเขา แต่ผมได้มาเนี่ยมันไม่อยู่ในระเบียบตัวนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายของชาวบ้านประชาคมของหมู่บ้านและเขาอยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษซื้อขายตกทอดกันมา ผมมาคำมานี่ผมก็ยินดีให้ตรวจสอบ แต่ผมก็จะพิสูจน์ทราบในสิ่งที่ผมได้มาจากชาวบ้านก่อนที่จะมาเดินทางเข้ามาสู่ตัวกฎหมายปี 2511 ของท่าน ในประเด็นนี้ ผมต่อสู้ผมตอบโต้ รักษาไว้ซึ่งเกียรติและแผ่นดินของตนเองณเวลานี้หลายๆคนในประเทศไม่เจอกับผมไม่เป็นเช่นผมไม่รู้หรอก วันหนึ่งหากท่านถูกเจ้าหน้าที่รัฐรังแกท่านจะคิดถึงหน้าผม วันหนึ่งหากท่านถูกกระทำต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐท่านจะ คิดถึงผม บางคนบอกว่าเป็นถึงนักกฎหมายเป็นถึงตำรวจไม่รู้เรื่องไงว่าที่มันไม่ถูกต้อง ผมรู้ ผมไม่ใช่ไม่รู้กฎหมายไม่ได้มีเอกสารมันไม่มีเอกสารนค1นค3เลย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายตัวใดของตัวหน่วยงานตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเลยมันเป็นเรื่องของชาวบ้านหมู่บ้านเขาตั้งเป็นหมู่บ้านกันแล้วเขามีวัดมีโรงเรียนมีบ้านคน และของผมซื้อก็ซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นบ้านเป็นสวนเป็นไร่ ผมไม่ได้แผ้วถางนะครับต้องทำความเข้าใจคำว่าบุกรุกต้องไปแผ้วถางไปบุกรุกถางป่าแล้วพาชาวบ้านไปอยู่และตัวเองไปอยู่ในป่า มันไม่ใช่ครับ ผมขอชี้แจงด้วยความเคารพ วันนี้อย่างน้อย ได้พูดคุยกับทางอธิบดีผ่านรายการโหนกระแส ก็ยินดีต้องขอบคุณท่าน นะครับหากมีโอกาสได้จับมือร่วมหาทางออกที่ดีต่อชาวบ้าน ผมก็ยินดี หาทางออกดีๆให้กับทุกๆท่านทุกๆคนเพื่อให้สังคมเป็นปกติสุขผมก็ยินดี นะครับไม่เจอกับใครไม่รู้ครับบางคนตอนนี้ด่าผมบอกว่าเนี่ยวันหนึ่ง ไม่เจอกับท่านท่านไม่รู้หรอก นะครับโต้เมื่อเช้า ผมมาปกป้องตนเองเมื่อเช้าผมไปยื่นร้องปปช.เมื่อเช้าที่ถูกกระทำ ผมยิ่งเงียบผมยิ่งนิ่งผมก็กลายเป็นผู้ร้ายในบางเรื่อง ผมยิ่งเงียบผมยิ่งนิ่งผมก็โดนกระทำมาโดยตลอด มาวันนี้นะครับ ผมก็ได้มาชี้แจงผ่านสื่อต่างๆเป็นตัวแทนชาวบ้านตาดำๆชาวบ้านที่เขาไม่รู้ระเบียบขั้นตอนที่หนังสือที่มันยาวมาก อย่าลืมนะครับว่ากฎหมายนอกจากมาตรานั้นแล้วยัง มันยังมีวรรคนั้นวรรคนี้ หากไม่ใช่นักกฎหมายที่เรียนรู้จริงๆก็อาจจะไม่สามารถตีความกฎหมายที่เขาเขียนมาได้อย่างถูกต้อง เช่นกันนะครับอย่างที่ดินที่ผมซื้อกำนันผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง ก็คงสามารถลำเนาสิทธิ์ได้สิว่ามันถูกต้องมันสามารถประกอบที่ทำกินได้ และก่อนที่ผมจะสร้างรีสอร์ทก็มีการประชาคมหมู่บ้านถ้าภาษาเขาเรียกว่ากฎหมายของหมู่บ้านยกมือทั้งหมู่บ้านเขียนลงรายชื่อหมู่บ้านเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในหมู่บ้าน ผมขอนำเรียนไปยัง FC ผมทั้งประเทศวันนี้ผมมาเพื่อจะปกป้องศักดิ์ศรีของชาวบ้านศักดิ์ศรีของตนเองมาเพื่อต่อสู้เพื่อ เอกสารสิทธิ์ของชาวบ้านและเอกสารสิทธิ์ของตนเองหลายๆคนหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไม่ว่าจะกฎหมายอื่นๆสปก.ที่ ป่าสงวนหรือที่ดินในลักษณะอื่นๆหากเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือนักการเมืองที่มีอำนาจเห็นควรที่จะมาแก้ไขปัญหานี้ให้ชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้อยู่แบบร่มเย็นร่วมกันจะดีกว่า ในฐานะผมคนหนึ่งที่ตกเป็น เหยื่อในเกมนี้ ขอให้เป็นเคสกรณีศึกษา ด่าผมด่าไปจะลงโทษผมลงโทษไปจะตรวจสอบผมตรวจสอบไปขออย่างเดียวขอให้ชาวบ้านตาดำๆที่ยังเขารอคอยความหวัง อยากให้ พวกเขา ได้มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินครับ
พี่จอนนี่ครับถ้าเกิดสมมติว่าที่เป็น ที่พักต่างๆจะต้องรื้อถอนแล้วพี่อาจจะไม่ได้กรรมสิทธิ์ตรงที่ดินตรงนั้น
ถ้า มีกฎหมายบังคับใช้จนต้องให้ผมรื้อผมก็ยินดีรื้อ หากผมมีช่องทางต่อสู้ผมก็จะต่อสู้ ผมจะสู้จนลมหายใจสุดท้ายเพื่อรักษาไว้ซึ่งทรัพย์สินมรดกที่ดินตกทอดไว้ให้ลูกให้หลาน ถ้าช่องทางทางกฎหมายจนฎีกาว่าผมสู้ไม่ได้ แพ้ก็คือแพ้ครับ เกมถึงเวลามันแพ้ก็ต้องยอมรับแพ้ ผมก็จะไม่ยอมให้แพ้ง่ายๆแล้วก็มีช่องทางกฎหมายตัวไหนเราสู้ได้ก็สู้ไป แต่ณเบื้องต้นสิ่งที่มาการได้มาตั้งแต่เริ่มต้น ผมสำคัญถูกครับ ว่าผมได้มาโดยถูกต้อง ไม่งั้นผมไม่ลงทุนหรอก
เห็นตัวพี่จอนนี่เองบอกว่าสำหรับพวกเราที่เป็นประชาชนที่ยึดหลัก ศาสตร์ความ
การถูกต้องครับ หากท่านใช้แต่หลักนิด แต่กฎหมายเล่นเล่นเล่นงานกันอยู่นี่ มันอยู่กันไม่ได้หรอกประเทศนี้ สำคัญที่สุดการให้นึกถึงหลักรัฐศาสตร์หลักการอยู่ร่วมกันในสังคม หลักเศรษฐศาสตร์หลักการดำรงชีพเพื่อปากท้องและการทำมาหากิน ใช้ควบคู่กัน ยึดความเป็นอยู่ของชาวบ้านยึดความเป็นเพื่อนมนุษย์ กฎหมาย ก็คือกฎหมาย แต่การอยู่ร่วมกันในสังคมและการดำรงชีพเพื่อปากท้องมันก็ต้องควบคู่กัน หากเอากฎหมายเล่นงานตัวผมเล่นงานชาวบ้าน มันอยู่กันไม่ได้อีกเยอะแยะมากมาย
เรียบร้อยครับ
ครับก็ฝากไปถึง พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศกราบขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจในตรรกะและตัวผมนะครับไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมถูกกระทำไม่เป็นไรวันหนึ่งหากท่านได้รับการกระทำต่อหน่วยงานของรัฐที่ท่านด่าผมเม้นด่าผมอยู่นี่ มาหาผมนะผมจะช่วยคุณ ผมยังคิดว่าพวกคุณยังเป็นมิตรที่ดีต่อผม จิตใจผมดีตราบใดที่ผมจิตใจดีผมเชื่อว่า ผม มีแต่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ขอบุญญาบารมี ขององค์นาคราชหน้าบ้านผมปกปักรักษาทุกคนทั่วประเทศครับจากใจจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ
ครับ เองได้เข้า